สวัสดีครับ FC ตุ๊กตุ๊กchannel ครับวันนี้ผมพามารื้อรถนะครับกล้องมาดูฝั่งนี้ ผมจะรื้อเปลี่ยน ยาง รีดน้ำกระจกนะครับนี่ ซื้อมาใหม่เลยนะครับของแท้ด้วยนะครับ ของแท้อันเก่าก็เอาออกแล้วนะครับแต่ต้องรื้อแผงประตูออกก่อนนะครับ นี่คืออันเก่านะครับ ผมรื้อแบบไม่ต้องเอาแผงออกเห็นไหมครับผมงัดซับพังเลยนะฮะก็คือมันก็พังอยู่แล้วครับเห็นไหมครับมันขาดนะครับผมก็เลยจะเปลี่ยนใหม่ครับ ก็ไปได้มาครับนี่ครับของใหม่นะครับ เบิกศูนย์เลยฮะเบิกศูนย์ นะ นี่การใส่ไม่ยากครับ กล้องมาดูฝั่งนี้เลย กล้องมาดูฝั่งนี้ครับ นี่นะ การใส่ก็ไม่ยากนะครับ ใส่ไปเข้าล็อกเดิมครับ เดี๋ยวหาล็อกก่อนแป๊บนึง นี่นะ นี่ฮะมันจะเข้าทรงเลยนะครับเราก็แค่กดเข้าไปแค่นั้นเองนะครับดูก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ในร่องเดิมไหม เพราะมีร่องเดิมของมันอยู่นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ใหม่นะครับตัวเก่าตรงนี้มันจะขาดนะครับ มันจะรีดน้ำไม่ได้นะครับตัวเก่านะครับได้มาก็ราคา200กว่าบาทนะครับ ก็กดลงไปเลยครับ อ้าว เดี๋ยว นี่ อยู่ยังอยู่ ไม่อยู่ นี่ฮะ ถ้ามันจะเข้าล็อกมันจะกดดังกิ๊กกิ๊กเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนจะไม่เข้านะ โอ้โหแล้วก็เอาออกไม่ได้ด้วยนะ ได้แล้วครับเข้าล็อกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แน่นนึบเลยครับ แน่นหนึบเลยครับนี่เห็นไหมโอเคนะครับยังไงตุ๊กตุ๊กchannel ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ เปลี่ยนยางรีดน้ำกระจกนะครับนี่ฮะของใหม่นะครับสวยๆเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตุ๊กตุ๊กchannel ด้วยนะครับ เพื่อ ไว้ดูเป็นประโยชน์ เป็นความรู้นะครับอันนี้คือยางรีดน้ำกระจกนะครับ โอเคทีนี้ผมก็จะมาประกอบแผงประตูให้ คงเดิมเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็จะได้ยางรีดน้ำฝนใหม่นะครับนี่ครับ อันนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่ขาดไม่อะไรแล้วครับตอนแรกตัวนี้จะขาดนะครับ ตัวรีดน้ำกระจกเนี่ยนะ บางๆเนี่ย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ขาดไม่อะไรแล้วก็จะสวยงามปกติครับใส่ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ปิดประตูให้ดูนะครับนี่ ยางรีดน้ำกระจกก็จะไม่ขาดแล้วนะครับ สวยงามมากโอเคนะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับตุ๊กตุ๊กchannel พามารื้อยางรีดน้ำกระจกของมิราจนะครับมิตซูนะครับ โอเคนะครับโอเคยังไงตุ๊กตุ๊กchannel ขอลาคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ